นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับตามนาฬิกาข้อมือนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสางแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ ขบวนเราก็ยังยาวๆเหมือนเดิมนะครับ ดูขบวนเราได้ดูขบวนเรา นะฮะไปฮะพี่ชาตรีขึ้นไปนำดีกว่านะฮะ พาไปหลง ไปกันไปไปกันไป เราพบกับอีกหนึ่งสมาชิกนะฮะ จะแน่นะครับผม เป็นไงบ้างครับยันต้น โอ้ยคุณอยู่รถสบายสบาย <laughs> เป็นไงบ้างครับเต๋ สบายสบายดูดิ เกงเหงื่อเหงยไม่มาเลย นะครับ สองคนนะวันนี้
เข้าไปกินข้างในเข้าไปกินข้างในก่อน ตรงนี้เดี๋ยวสายรถเยอะ
รีบไป แล้วเรารีบเข้าดีกว่า หลบแบงค์ในก่อนอ่ะรถมันเยอะ
ได้
ตอนนี้เราใช้ เราใช้แรงกี่เปอร์เซ็นต์นะสองเปอร์เซ็นต์ ใช้แรงไปสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันต่อตอนนี้ นะเจ้าของฮะ เจ้าของกล้อง เจ้าของกล้องไม่เอาอะไรเลยฮะ
อัดยังอัดยัง
ใส่แว่นแล้วเต้ใส่แว่นแล้วว่ะใส่แว่นดำแล้ว สิบสองคันนะครับวันนี้
โย
ดาบโจ้อันนี้ไม่ใช่ภูมิกับนะนี่ดาบโจ้ อ่าเราเอามาโผล่แล้วนะครับ อันนี้เรามาโผล่วัดอะไรครับเนี่ย วัดอะไรนะพี่ อ๋อ เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับไม่เคยเข้ามาสักทีเลยนะครับ มีวัตถุมงคลให้เช่านะครับหลวงพ่อปิดตานะครับพระปิดตา
เขาบอกว่า
ไปครับ
เขาบอกว่าปิดตาวัดบางกระสอบนี่หนึ่งในห้าของประเทศไทยนะครับหนึ่งในห้า
ยอดแต่ตอนนี้คงจะไม่ได้ของแท้แล้วนะครับ อันนี้
ของแท้จะเป็นรุ่นใหม่ๆ
ครับเราก็เดี๋ยวต้องหา เป็นป่าป่าพักเขาเริ่มดีแล้วครับ อันนี้คืออะไรพี่แอ้ตรงนี้คือ
แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ
แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ ธรรมชาติไม่น่าดูแล้วตรงนี้ ทางยาวนะฮะแต่ก็ฝนก็แค่โปรยปลายฮะ ขอเป็นสภาพนี้ก็ยังโอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ Titiwat ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
สวนศูนย์นครเสียง เสียงหล่อเสียงหล่อเสียงหล่อ
เอาเปิดช่องเลยเปิดช่องหน่อย วันนี้วันนี้นะขอลิ้นเหลว เอ้ยลิ้นเหลวลิ้นไม่เหลวที่เปิดไม่ได้ ลิ้นต้องเหลว ดูนะครับไม่เกินปีนี้ขายแน่นอนคันนี้ ขายอัพคันใหม่ โอ้
วันธรรมดายังไม่อยากจะอยู่เลย
นั่นเป็นรีแพ็คเข้ารายการ นั่นเป็นรีแพ็คเข้ารายการ
ตั้งแต่
เหนื่อยด้วย น่าจะหมดแล้วล่ะก็เหลือแค่ตรงนั้นแล้วก็ กูว่าคิดว่ามันสั้นไปเมื่อวะอะไรไม่มี
เฮ้ยทริปหน้าไปไกลกว่านี้หน่อย
เออดี
ไม่เอาแรงหน่อย
อาทิตย์หน้าเลย เป็นไงบ้างครับทริปนี้เบาๆนะถือว่าเบาๆพักผ่อน
ถือว่าเบาๆ
หนักมาเยอะแล้วนะครับ
หนักไปเยอะเบาๆสบายๆครับผม
สบายไปหรือเปล่าครับเนี่ย
สบายไปครับผม
บอกแล้วว่าหลวงพ่อ บางแสนจากบางนาไปหกสิบ ได้อยู่ร้อนๆหน่อย โอเคนะครับมีเบอร์ติดต่อได้นะครับผม
เอา